สวัสดีครับ อยู่กับปั๊บไปกับปั๊บครับ จากที่มีเพื่อนคุยกันนะครับ เรื่องการกันน้ำของตัว Action Cam เนาะว่าต้องใส่เคสไหมลงน้ำได้หรือเปล่าอะไรยังไงต้องปลอดภัยยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมา ลงน้ำให้ดูด้วย GoPro Hero 11 Black ไม่ได้ใส่เคสกันน้ำ นะครับของผมเอง ก็ถอดตัว Media Mod ออกนะครับ อย่าลืมถอด Media Mod นะครับ เพราะว่าตัว Media Mod ไม่ได้กันน้ำ แล้วก็จะทำให้น้ำเข้าเครื่องด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องถอด Media Mod ออก แล้วก็ปิดฝาของตัวมันเองให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าให้ดีจะลงน้ำก็ใส่ ทุ่นลอยน้ำด้วยก็ดีครับตัวไม้เนาะเผื่อตกลงไปจมลงไปมันจะได้ลอยขึ้นมาไม่สูญไป นะครับส่วนของผมเนี่ยลงในสระก็ใช้ไม้ธรรมดาปกติ ใช้ตัวนี้น่าจะชื่อ GoPro Shorty ออกมานานแล้วแหละนะครับอันเล็กๆจิ๋วๆลงน้ำได้ก็สบายใจดีเป็นพลาสติก นะครับก็เดี๋ยวจะลองไปดูกันว่า GoPro Hero 11 Black เพียวๆ ลงน้ำเลยรอดหรือเปล่าแล้วก็จะเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่า 9 10 11 12 ผมว่ามันมา form factor เดียวกันการกันน้ำเหมือนกัน ก็ลงน้ำได้เหมือนกันนะครับ จริงๆ ผมเคยใช้ตั้งแต่ตัว 7 เนาะก็ลงน้ำได้นะครับ ตัวนั้นก็ลงได้เหมือนกันก็ไม่มีปัญหาอะไร ไปเดี๋ยวลองไปดูกันว่าลงน้ำแล้วจะยังรอดหรือเปล่า ผมจะได้กล้องตัวเองกลับบ้านไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปลองดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้อยู่ที่สระน้ำแล้ว นี่สระว่ายน้ำนะ เดี๋ยวจะลงให้ดู พร้อมแล้วก็ไป 3 2 1 ไปครับ ก็ ตอนนี้กล้องยังโอเคนะครับอย่างที่บอกว่าตรงหน้าเลนส์นะครับ ถ้าเปิดแล้วปิดให้ดี ระวังเส้นผมหรือเส้นด้ายเข้าไปขัดทำให้น้ำมัน leak เข้าไปตรงจุดนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือด้านข้างตรงฝาเปิดปิดแบตกับเมมนะครับ ตรงนั้นปิดแล้วต้องให้มันดังกรึบ แล้วก็ให้สีมันหายไปนะครับ ให้สนิทเนาะปิดให้สนิท แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ระวังพวกด้ายหรือเส้นผมอะไรมันเข้าไปขัดทำให้น้ำมันรั่วเข้าไปตรงจุดนั้นได้ ระวังดีๆ ถ้าระวัง2จุดนี้หลักๆ ได้ก็ คิดว่าไม่น่าเป็นอะไรถ้านะครับ กล้องไม่ได้เก่าเกินไป เพราะว่าอย่างที่บอกว่ากล้องเก่าเกินไปอะครับ บางครั้งอะพวกซีลยางต่างๆ มันกรอบมันหมดอายุมันเสื่อมสภาพ น้ำมันก็อาจจะเข้าได้เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาด้วยนะครับ ถ้าอยู่ในที่ร้อนมากๆ ร้อนบ่อยๆ อบอ้าวหรืออะไรเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะหมดอายุได้เร็วกว่า อย่างของผม GoPro 7 นะครับ ผมก็เก็บไว้หลายปี ซื้อมาหลายปีลงน้ำอะไรต่ออะไร ก็ยังอยู่ได้ปกติ ยกเว้นน้ำทะเลนะครับ ผมจะลงเฉพาะน้ำสระอย่างเดียว ถ้าลงทะเลจะใส่เคสเนาะเพราะว่าน้ำทะเลมันมีความเค็มความเหนียวล้างออกยาก แล้วก็มีการกัดกร่อนที่เยอะกว่าน้ำสระทั่วไปนี่เข้าใจเอาเองนะ ก็เลยว่าถ้าลงทะเลจะใส่เคส แต่ถ้าลงน้ำสระทั่วไปอ่ะผมลงเพียวๆเลยไม่ได้ใส่อะไร นะครับก็คิดว่าน่าจะ พอเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้เนาะยังไงก็ระวังกันดีๆนะครับ แล้วก็เรื่องพอขึ้นจากน้ำ ก็ไปล้างน้ำเปล่าเนาะทั้งตัวไม้ ตัวกล้องอะไรล้างน้ำเปล่าให้เรียบร้อยไม่ต้องเปิดฝาล้างนะครับ <laughs> เอาล้างธรรมดาไม่ต้องเปิดฝาล้างนะถ้าเปิดฝาล้างก็จบเหมือนกันนะ <laughs> เนาะเอาแค่ล้างธรรมดาพอนะครับ ก็ใครอยากให้ผมลองทดลองอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับแล้วเดี๋ยวยังไง วันนี้ไปกับปั๊บก็ต้องตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย